วันนี้ผมจะมาทำไก่ต้มน้ำปลาครับก่อนอื่น ใส่ตะไคร้ลงไปก่อนนะฮะ ตะไคร้ผมก็จะหักๆนะฮะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม แล้วก็ข่าผมใช้เป็นข่าแก่ครับ เพิ่มความหอม ด้วยใบเตยครับ แล้วก็ผักชีฮะ ผมใส่ทั้งต้นเลยไม่ใช่เฉพาะรากฮะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ ซอสปรุงรส น้ำปลาครับ ผมเพิ่ม น้ำตาลทรายด้วยนะฮะ ผมใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะฮะ พอปรุงทุกอย่างเสร็จก็ใส่ไก่ครับ ใส่ไก่ลงไปต้ม ทั้งตัวนะฮะ ผมจะตัดตรงก้นมันเอากระปุก น้ำมันตรงนั้นออกด้วยนะฮะ คราวนี้ก็ตั้งปิดฝาไว้รอให้ไก่สุกนะครับ พอต้มไปสักพักน้ำเดือดสักพักหนึ่งใช่ไหมฮะ ก็ขยัน กลับไก่นะครับ ไก่จะได้สุกทั่วนะฮะ ผมจะชิมรสชาติ คือให้มันออก เค็มนำนะฮะแล้วก็หวานหวานตามเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ต้มต่อไปจนเปื่อยแต่ระหว่างนี้เรามาทำน้ำจิ้มกันครับ ผมจะโขลก รากผักชีก่อนนะครับ ตามด้วยพริกกระเทียมฮะ พริกผมจะใช้เป็นสีแดงกับสีเขียวนะสีสันจะได้ออกมา สวยงามนะครับ น้ำมะนาวครับผมใช้น้ำมะนาว3ช้อนนะครับ3ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลา3ครับ แล้วก็ ผมใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ1ช้อนโต๊ะนะฮะ ผสมให้เข้ากันนะฮะ แค่นี้เองครับ ง่ายๆน้ำจิ้ม สูตรแซ่บ ยังไงผมฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แค่นี้ครับน้ำจิ้ม คราวนี้เราไปดูไก่นะครับ ผมต้มค่อนข้างนานแล้ว สัก3 ชั่วโมงเลยนะฮะ ดูว่า ไก่มัน เปื่อยประมาณไหนนะฮะ ถ้าใครไม่ ยุ่งยากก็ลองใช้ส้อมจิ้มกันนะฮะหรือมีดตัดดูก็ได้ว่าเราต้องการความสุกความ เปื่อยของไก่ประมาณไหนแต่ของผมเนี่ยผมต้มสัก3 ชั่วโมงได้นะฮะ ชิมรสชาติครับ ผมบอกเลยนะ อร่อยจริงครับไก่ผมซื้อมาตัวละ100เดียวครับ ถูกๆนะครับ นุ่มๆหนึบๆ ยังไงขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบ